สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดผมให้หัวข้อวันนี้ว่ามอบจิตวิญญาณไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์นะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ถูกกล่าวในตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดอวยพรข้าพงหลายที่มีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์เพื่อจะให้พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านในข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามและข้อที่ห้านะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกในสดุดีบทสามสิบเอ็ดว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้อายเลยขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ในความชอบธรรมของพระองค์ขอทรงเงี่ยพระกรรณแก่ข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดอย่างรวดเร็วเถิดขอพระองค์ทรงเป็นพระศิลาลี้ภัยของข้าพระองค์เป็นป้อมปราการเข้มแข็งที่จะช่วยข้าพระองค์ให้รอดพระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระศิลาและเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ขอทรงพาและนำข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าสัตย์จริงและพระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้ว ตอนนี้เป็นสดุดีที่ขอบคุณพระเจ้าและแสดงถึงการไว้วางใจแบบเขาเรียกว่าคร่ำครวญนะครับมันกลั่นออกมาจากชีวิตที่มีประสบการณ์ไปกับพระเจ้าท่ามกลางศัตรูที่จะล่อลวงท่านและพาดาวิดเนี่ยไปฆ่าแต่ขอบคุณพระเจ้าครับในพระคัมภีร์ในข้อที่ห้าเราจะสังเกตว่าในคำอธิษฐานบรรทัดแรก พระเยซูคริสต์เจ้าก็กล่าวบนกางเขนเช่นเดียวกันเพราะว่าในท่ามกลางที่ศัตรูจับพระเยซูคริสต์เจ้าไปและตรึงบนไม้กางเขนมันเป็นภาพที่หนักกว่าที่ดาวิดเจอนะครับและพระองค์ได้ทรงอธิษฐานเช่นเดียวกันและเป็นคำอธิษฐานแบบเดียวกันกับที่สเตเฟนได้อธิษฐานด้วยในพระคัมภีร์ตอนนี้เราได้เห็นว่าเหตุไรท่านดาวิดจึงมอบจิตวิญญาณท่านไว้กับพระเจ้าในข้อที่หนึ่งข้อที่แปดเนี่ยนะครับทำให้เราเข้าใจว่าอันที่หนึ่งครับที่ท่านกล่าวเช่นนั้นเพราะว่าโดยความมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าครับที่ท่านมอบชีวิตของท่านไว้กับพระเจ้าเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า พระคัมภีร์ในตอนนี้ในข้อที่หนึ่งบอกว่าท่านวางใจในพระเจ้า นะฮะเนื่องจากว่าพระเจ้านั้นเป็นที่ลี้ภัยของท่านเสมอ ดาวิดได้ใช้การเปรียบเทียบภาพให้เห็นหลายๆภาพด้วยกันนะครับถึงพระลักษณะของพระเจ้าไม่ว่าพระเจ้าเป็นพระศิลาเป็นที่ลี้ภัยเป็นป้อมปราการเป็นผู้ช่วยให้รอดนะครับท่านจะกล่าวถึงพระลักษณะของพระเจ้าหลายอย่างด้วยกัน ในข้อที่สี่บอกว่าขอทรงปลดข้าพระองค์ออกจากข่ายหมายความว่าพระองค์เป็นผู้ที่เข้ามาและช่วยเหลือเขาออกจากกับดักของนายพรานดาวิดเชื่อว่าพระเจ้านั้นทรงให้ทำให้ท่านเป็นอิสระจากปัญหาต่างๆที่พัวพันท่านตลอดเวลานะครับเราขอบคุณพระเจ้าอันที่หนึ่งดาวิดมอบจิตวิญญาณไว้กับพระเจ้าเนื่องจากดาวิดมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าอันที่สองในข้อที่สามได้พูดถึงว่าโดยมั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าในข้อที่สามบอกว่าขอทรงพาและนำข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์สังเกตนะครับคล้ายๆกับสดุดีบทยี่สิบสามข้อที่สามที่บอกว่าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์เพราะเห็นแก่นามของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงนำดาวิดออกไปนะครับขอบคุณพระเจ้าท่านมั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าอีกอันหนึ่งก็คือท่านมั่นใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าในข้อที่เจ็ดได้บอกว่าข้าพระองค์จะเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์พระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ของข้าพระองค์พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทราบความทุกข์ของเขาและเพราะอะไรครับเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ในความรักของพระเจ้าทำให้พระองค์ทรงสอดส่ายสายพระเนตรของพระองค์มายังเราทั้งหลายเห็นถึงความต้องการของเราอยู่เสมอและพระองค์ไม่ได้มอบเราไว้ในศัตรูก็เพราะพระองค์ทรงรักเรา ดาวิดบางครั้งนะครับยังไม่ได้รับประสบการณ์ในการช่วยกู้แต่ท่านก็ขอบคุณพระเจ้าไปก่อนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าเพราะท่านมอบจิตวิญญาณท่านไปกับพระองค์ดังนั้นเองนะครับขอให้เราเลียนแบบดาวิดครับ ขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าเหตุการณ์นั้นยังไม่เกิด โดยมั่นใจในการปกป้องโดยมั่นใจในการทรงนำโดยมั่นใจในความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบจิตวิญญาณไว้กับพระองค์เพราะเหตุข้าพระองค์หลายมั่นใจในการปกป้องมั่นใจในการทรงนำและมั่นใจในความรักของพระองค์โปรดให้ข้าพระองค์หลายเป็นเช่นเดียวกับที่ดาวิดได้ขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์หลายขอมอบชีวิตข้าพระองค์หลายไว้ในหัตถ์ของพระองค์ท่ามกลางปัญหาต่างๆที่อยู่ข้างหน้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ